สวัสดีครับชาวลัคนาราศีตุลผู้รักในความยุติธรรมและความสมดุลครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์7ช่องที่จะมาไขรหัสชีวิตของคุณผ่านดวงดาวให้คุณฟังแบบชัดๆสำหรับเดือนมกราคมพ.ศ. 2569 นี้ถือเป็นเดือนที่ชาวตุลจะมีการเปลี่ยนแปลงในระดับรากฐานของชีวิตอย่างมีนัยยะสำคัญครับเพราะกลุ่มดาวส่วนใหญ่พร้อมใจกันเคลื่อนตัวเข้าสู่ภพที่เป็นเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะครับนั่นก็คือภพพันธุนะฮะก็คือบ้านครอบครัวความมั่นคงรวมถึงแม่นะครับอสังหาริมทรัพย์ เราจะมาวิเคราะห์กันถึงความหมายของดาวแต่ละดวงก่อน นะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อให้การทำนายดวงชะตามีความแม่นยำมากที่สุดนะครับขอให้ท่านพิจารณาจากลัคนาเป็นอันดับแรกนะครับผมได้ทำคลิปสอนการผูกดวงหาลัคนาไว้ให้แล้วในคำอธิบายครับหรือหากท่านสะดวกจะดูตามราศีเกิดก็ย่อมได้นะครับโดยหลักวิชาที่ผมใช้ในการพยากรณ์นั้นอ้างอิงจากระบบนิรายนะลาหิรีที่มีความเที่ยงตรงสูงตรงตามตำแหน่งดาวจริงบนท้องฟ้านะครับสอดคล้องกับการคำนวณดาราศาสตร์ของนาซาครับ ซึ่งนั่นก็จะทำให้ปฏิทินการย้ายราศีของช่องนี้เนี่ยอาจจะแตกต่างจากช่องอื่นๆที่เขาใช้ระบบเดิมนะครับที่ไม่ได้คำนึงถึงตำแหน่งจริงแต่ว่าคำนวณตามคัมภีร์โบราณสุริยญาตนะครับ เรามาพูดถึงดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมกราคมนี้ครับถือเป็นเดือนที่เรียกว่ามีความเข้มข้นเนื่องจากว่ามีดาวเคราะห์ถึง4ดวงนะครับที่เคลื่อนเข้าสู่ภพพันธุพร้อมๆกันนะครับในวันที่13ถึง17นะครับ ดังนั้นเนี่ยพลังงานก็จะค่อนข้างจะมีความเข้มข้นในเรื่องนี้นะครับเรามาดูเรื่องของดาวแต่ละดวงก่อนนะครับในคลิปช่วงแรกเนี่ยเราจะพูดพลังงานจากดาวแต่ละดวงแล้วก็ช่วงที่2เนี่ยเราก็จะมาพูดกันในเรื่องของเรื่องแต่ละด้านนะครับก็คือการงานการเงินความรักสุขภาพนะครับเรามาเริ่มที่ช่วงแรกเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ ดาวที่ย้ายราศีในเดือนนี้นะครับมีทั้งหมด5ดวงนะครับ ดาวแรกที่จะย้ายนะครับก็คือดาวพระเกตุนะครับเลข9ย้ายเข้าภพอรินะครับในวันที่5มกราคม2569นี้นะครับก็คือดาวเกตจะเคลื่อนออกจากการเล็งลัคนาราศีตุลนะภพคู่ครองเนี่ยนะครับเข้าสู่ภพอริก็คือเรื่องของการต่อสู้นะครับการสะสางเรื่องอุปสรรคนะครับ หมายถึงในช่วงนี้คุณจะเริ่มมีสัญชาตญาณในการแก้ปัญหานะครับจะมีเขาเรียกว่าดาวเกตเนี่ยเป็นวิญญาณธาตุนะดังนั้นเนี่ยก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยในการแก้ปัญหานะหรือความวุ่นวายที่เคยวุ่นวายอยู่ในภพที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองนะครับจะเปลี่ยนไปเป็นการจัดการรายละเอียดหรือแก้ปัญหาเดิมที่เคยคั่งค้างไว้นะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีลางสังหรณ์ช่วยชี้นำครับ ต่อไปจะพูดถึงกลุ่มดาวที่จะย้ายเข้าไปในภพพันธุที่ได้เรียนไว้แล้วนะครับ ซึ่งมีดาวทั้งหมดอยู่ 4 ดวงที่จะเคลื่อนย้ายนะครับ ก็คือดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์นะครับ อังคาร แล้วก็พุธนะครับ เริ่มกันที่ดาวศุกร์นะครับ เลข 6 ดาวพระศุกร์ ซึ่งเป็นตนุลักษณ์ก็คือเจ้าเรือนตนุบวกมรณะนะครับ ได้ย้ายเข้าภพพันธุจะย้ายในวันที่ 13 มกราคม 2569 นะครับ ดาวศุกร์ไปอยู่ในราศีมังกรภพพันธุเนี่ยจะได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเทวีโชคนะครับ การที่ดาวประจำตัวนะครับของคนราศีตุลนะครับได้เคลื่อนที่เข้าภพพันธุ ซึ่งแปลว่าครอบครัวที่อยู่อาศัยนะครับ หรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยในตำแหน่งเทวีโชคตรงนี้หมายถึงตัวคุณจะหันมาให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่และคนในบ้านเป็นอย่างมากนะครับ พลังงานของดาวเทวีโชคเนี่ยก็จะเปลี่ยนส่งเสริมให้คุณได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่นะฮะโดยเฉพาะผู้ใหญ่ภายในบ้าน อาจจะมีโชคดีเกี่ยวกับทรัพย์สินนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของมรดกนะเพราะว่ามันมีดาวเป็นลักษณะของดาวมรณะติดมาด้วยอาจจะแปลว่าต้องมีการซ่อมแซมบ้านหรือการเปลี่ยนแปลงบางอย่างภายในบ้านแต่จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีนะครับ ต่อไปดาวที่จะย้ายอีกก็คือพระอาทิตย์ครับเมื่อกี้พระศุกร์เนี่ยย้ายวันที่13ถัดมาอีก1วันครับพระอาทิตย์นะครับเลข1นะเป็นเจ้าเรือนลาภะก็คือโชคลาภย้ายเข้าภพพันธุ ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าจุลจักรนะครับการที่ดาวเจ้าเรือนโชคลาภมาเข้าสู่ตำแหน่งพันธุได้จุลจักรตรงนี้เนี่ยจะส่งผลให้เกิดความสำเร็จ ประโยชน์ที่คุณรอคอยโชคลาภจะมาปรากฏในรูปแบบความมั่นคงนะฮะอาจจะได้รับทรัพย์สินหรือจากคนในครอบครัวนำข่าวดีเรื่องเงินทองมาให้นะครับ คุณอาจจะต้องอาศัยการลงแรงสักหน่อยจึงจะเห็นผลที่ชัดเจนเพราะว่าจุลจักรเนี่ยมันให้ความหมายที่จะต้องเหนื่อยก่อนและจะสำเร็จนะครับ ดาวต่อไปนะครับที่จะย้ายตามเข้ามาก็คือพระอังคารครับเลข3นะครับ ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและคู่ครองนะครับดาวเจ้าเรือนกดุมภะและปัตตนินะย้ายเข้าภพพันธุในวันที่16มกราคม2569ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะโดดเด่นสุดๆเลยนะครับเพราะว่าดาวการเงินเนี่ยได้ตำแหน่งที่เป็นมหาอุดนะครับมหาอุดหรืออุดเนี่ยเป็นจุดที่ดาวมีพลังงานสูงที่สุดนะ ตรงนี้ถือว่าเป็นดาวดวงสำคัญที่สุดของเดือนนี้เลยนะครับการที่ดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับแล้วก็คู่ครองหุ้นส่วนได้ตำแหน่งสูงสุดในภพรากฐานชีวิตเนี่ยหมายถึงว่าคุณจะมีพลังงานมหาศาลที่ไหลเข้ามาสู่ครอบครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายได้ก้อนใหญ่ที่จะนำไปสู่การสร้างตัวนะคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการซื้อบ้านซื้อรถนะครับหรือหุ้นส่วนคนรักมีความแข็งแรงเข้มแข็งเนี่ยจะเข้ามาช่วยสร้างฐานะอย่างจริงจังนะใครคิดจะแต่งงานในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับการสร้างรากฐานชีวิตนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่มีอำนาจในการตัดสินใจในเรื่องทรัพย์สินสูงมากครับ ต่อไปดาวสุดท้ายที่ย้ายราศีนะครับก็คือดาวพุธนะครับถัดมาอีกแค่วันเดียวครับ17มกราคมครับดาวพุธที่เป็นเจ้าเรือนสุภะสุภะก็คือความเจริญนะครับความสำเร็จ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศวินาศก็คือเรื่องของการคาดไม่ถึงนะครับหรือว่าสิ่งลึกลับ ก็ย้ายมาสมทบกันในภพพันธุอีกดวงหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยหมายถึงว่าอาจจะมีการเจรจาเรื่องการตกลงเรื่องบ้านที่ดินหรือแผนงานระยะยาวที่เคย อาจจะยังไม่ได้แบบโดดเด่นในช่วงเวลาที่ผ่านมาหรือเป็นเรื่องเก่าๆที่แบบว่าแหมเหมือนกับ ไม่ได้คิดไปแล้วก็กลับมาคิดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะถูกนำมาเพื่อหาข้อยุตินะครับแล้วก็สร้างความก้าวหน้าให้กับรากฐานชีวิตของคุณครับ คราวนี้เรามาดูกลุ่มดาวที่ไม่ย้ายราศีนะครับ แม้ว่าจะไม่ย้ายราศีแต่ว่าจะส่งผลเช่นเดียวกันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยดาวกลุ่มนี้เนี่ย ที่สำคัญมากๆก็คือดาวพฤหัสบดีครับเลข5นะครับ พฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะราศีธนูแล้วก็ดาวเจ้าเรือนอริราศีมีนนะครับตอนนี้ดาวพฤหัสบดีกำลังเดินถอยหลังอยู่ในภพสุภะได้ตำแหน่งประและอุจจาวิราชนะครับ พฤหัสบดีเป็นดาวครูนะครับดาวครูดาวคุณธรรมสถิตในภพความสำเร็จนะครับก็คือภพสุภะแต่กำลังเดินถอยหลังแล้วก็เป็นประเนี่ย อาจจะหมายถึงเรื่องของการช่วยเหลือจากสังคมเพื่อนฝูงหรือการแก้ปัญหาข้อพิพาทนะครับอาจจะดูอึดอัดหรือล่าช้ากว่าที่ใจคุณอยากจะได้กว่าที่ใจคิดไว้แต่ด้วยความเป็นอุจจาวิราชเนี่ยจะทำให้คุณได้รับการคุ้มครองจากผู้ใหญ่นะครับอาจจะล่าช้านิดนึงแต่รับรองว่าได้รับการคุ้มครองแล้วก็ได้รับผลที่ดีครับ ต่อไปดาวพระเสาร์ครับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและปุตตะซึ่งตอนนี้เนี่ยดาวเสาร์ก็อยู่ในราศีมีนไม่ได้ย้ายราศีนะครับ เสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนความมั่นคงและโครงการใหม่ๆเมื่อสถิตในภพอริหมายถึงแผนการขยับขยายที่อยู่อาศัยหรือโปรเจกต์ใหม่ๆในเดือนนี้อาจจะเจออุปสรรคหรือมีเหตุที่ต้องใช้ความอดทนสูงนะครับในการจัดการนะเป็นสภาวะที่คุณอาจจะต้องเหนื่อยนะครับเป็นการต่อสู้ที่แบบ ไม่ได้แบบเหนื่อยน้อยๆนะครับดาวเสาร์เนี่ยมีดาวเกตมาร่วมด้วยอาจจะเหนื่อยเยอะหน่อยนะแต่ว่าเพื่อความมั่นคงที่ยั่งยืนก็เรียกว่าต้องฝ่าฟันไปครับ แล้วก็มาถึงดาวราหูเลข8นะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับแล้วก็เป็นเกษตรอยู่ในภพปุตตะราศีกุมเลยนะครับดาวราหูอยู่ในภพปุตตะเนี่ยให้ผลในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ที่แปลกใหม่แล้วก็มีความมั่นคงสูงคุณอาจจะมีความสนใจในการลงทุนรูปแบบใหม่ๆมีบริวารที่มีไหวพริบเข้ามาช่วยอย่างโดดเด่นเลยนะครับ ดวงสุดท้ายนะครับก็คือดาวมฤตยูเลข0ครับซึ่งกำลังเดินถอยหลังอยู่ในภพมรณะนะการที่มฤตยูสถิตอยู่ในภพความเปลี่ยนแปลงนะฮะมรณะเนี่ยคือความเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็เดินถอยหลังเนี่ย อาจจะหมายถึงเรื่องราวของมรดกเงินประกันหรือปัญหาเก่าๆที่ค้างคามานานเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงรอยต่อของการปรับเปลี่ยนครับ คุณอาจจะต้องกลับไปทบทวนข้อตกลงเหล่านั้นนะบางคนอาจจะต้องไปดูเรื่องของเงื่อนไขสัญญาในการประกันชีวิตหรือเงินเคลมประกันอะไรพวกนี้นะครับเพื่อให้รอบคอบมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยบทสรุปภาพรวมดวงชะตาในเดือนมกราคมของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยก็คือเดือนแห่งการสร้างความมั่นคงเพราะว่ามีพลังงานดาว1 3 4 6ก็คืออาทิตย์อังคารนะครับพุธแล้วก็ศุกร์มารวมตัวกันอยู่ในภพพันธุ นะฮะโดยเฉพาะดาวอังคารที่เป็นมหาอุดเนี่ย มันฟันธงมากๆนะครับว่าชีวิตของคุณก็จะ มุ่งเน้นไปที่การสร้างความมั่นคงนะครับคุณจะมีพลังในการจัดการทรัพย์สินและก็ครอบครัวอย่างโดดเด่นนะหลายๆคนน่าจะได้ มีอสังหาริมทรัพย์ซื้อบ้านซื้อที่ดินนะครับหรือซื้อรถนะครับเป็นไปได้นะครับ อาจจะมีอุปสรรคบ้างจากดาวเสาร์ในภพอรินะครับแต่ว่าในผลลัพธ์สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะนำไปสู่ความสำเร็จที่เป็นปึกแผ่นอย่างแน่นอนนะครับ คราวนี้เรามาวิเคราะห์กันเป็นรายด้านนะครับว่าในแต่ละด้านเนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับการงานการเงินความรักนะครับ เราเริ่มจากเรื่องของการงานก่อนนะครับการงานในเดือนนี้เนี่ยไม่ได้หวือหวาในแง่ของการออกสังคมมากนักนะครับแต่จะเป็นช่วงที่โดดเด่นในเรื่องของการวางโครงสร้างแล้วก็ขยับขยายนะครับสร้างกิจการสร้างความมั่นคงให้แก่ชีวิตนะครับ การที่ดาวเจ้าเรือนสุภะก็คือความสำเร็จแล้วก็ลาภะนะครับความสมบูรณ์เนี่ยนะครับได้ย้ายเข้ามาอยู่ในภพพันธุเนี่ยหมายถึงงานของคุณเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นความมั่นคงในชีวิตครับที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์หรืออาจจะหมายถึงเรื่องการทำธุรกิจในครอบครัวนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือมีดาวอังคารมหาอุดที่จะส่งให้คุณมีความขยันมีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องสำคัญนะครับเกี่ยวกับเรื่องงานนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าคุณทำงานออฟฟิศเนี่ยเดือนนี้อาจจะได้รับมอบหมายให้ดูแลปรับปรุงโครงสร้างองค์กรนะครับ มีการจัดซื้อทรัพย์สินใหม่ๆให้แก่บริษัทนะถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะเป็นจังหวะที่ดีที่สุดในการรีโนเวทนะครับร้านค้าที่ดินเพื่อขยายโรงงานหรือเพื่อขยายซ่อมแซมออฟฟิศเป็นไปได้ครับ ต่อไปครับในด้านการเงินครับถือว่าเป็นช่วงเวลาของเงินก้อนใหญ่เพื่อความมั่นคงนะครับการเงินของชาวตุลในเดือนนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงเวลาที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบปีเลยนะครับหลังจากที่ดาวอังคารย้ายนะครับดาวอังคารย้ายเข้าภพพันธุเนี่ยถือว่าได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุด มหาอุดคือตำแหน่งที่สูงสุดสูงส่งมากๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับทรัพย์สินนะฮะ ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนใหญ่มีความมั่นคงทางการเงินสูงมากนะครับ ส่วนใหญ่จะได้เอาไปใช้เพื่อการสะสมสินทรัพย์นะในภพพันธุเนี่ยมันแปลว่าการสะสมการสร้างฐานะสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ คุณอาจจะได้รับอนุมัติวงเงินนะเพื่อซื้อบ้านรถยนต์หรือว่ารีโนเวทก็เป็นไปได้นะครับอาจจะได้มรดกหรือส่วนแบ่งจากการขายบ้านขายที่ดินของครอบครัวเป็นไปได้ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเกณฑ์ได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนระยะยาวที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เรามาดูด้านความรักกันบ้างนะครับด้านความรักเนี่ยถือว่าเป็นช่วงเวลาของการสร้างความมั่นคงในชีวิตอย่างแท้จริงเลยนะครับเพราะว่าในภพพันธุเนี่ยมันคือการสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็สร้างความมั่นคงให้แก่รากฐานของชีวิตครับ สำหรับคนโสดครับมีโอกาสสูงที่จะได้พบกับคนรักที่มีฐานะมั่นคงหรือเป็นคนที่อาจจะรู้จักกันผ่านแบบคุณพ่อคุณแม่แนะนำให้นะคนในครอบครัวแนะนำให้รู้จักนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของดาวปัตตนิย้ายเข้าภพพันธุตรงนี้นะครับเรียกว่าความสัมพันธ์จะเริ่มจากการเป็นคนที่คุยนะครับกลายเป็นคนที่แบบคิดจะสร้างร่วมกันนะครับคิดจะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างหลักสร้างฐานร่วมกันนะคุณอาจจะได้พบกับคนที่เข้ามาติดต่อเรื่องบ้านหรือพบเจอคนผ่านสังคมที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องนะครับมีโอกาสที่เป็นไปได้สูงมากๆครับและคนที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะมีโปรไฟล์ที่ดีมีฐานะที่ดีครับ ส่วนสำหรับคนมีคู่ครับเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าคุณกับคู่ครองน่าจะ คิดปรึกษาหารือกันในการแบบซื้อบ้านหรือแต่งบ้านนะครับความสัมพันธ์ในบ้านก็จะดีขึ้นนะเพราะว่ามาอยู่ในมหาอุดเนี่ยตรงนี้มันดีมากๆแต่อาจจะมีเรื่องเครียดๆอยู่บ้างนะครับเพราะว่าดาวเสาร์เจ้าเรือนพันธุก็ยังอยู่ในภพอรินะ อาจจะมีเกณฑ์ในการรีโนเวทนะครับหรือว่ามีการวางแผนทางการเงินร่วมกันนะครับหรืออาจจะมีเกณฑ์ในการเหนื่อยจากการทำงานแต่ความสัมพันธ์ถือว่าก็ยังไปต่อได้นะครับไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าโอ้โหโหดร้ายมากนะครับ คราวนี้เรามาดูในเรื่องสุขภาพนะครับในเรื่องของสุขภาพเนี่ยต้องเรียกว่าต้องระวังนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดาวอังคารและอาทิตย์มาอยู่ร่วมกันอยู่ในภพพันธุเนี่ยมันมีเหตุอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับอังคารกับอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นคู่ศัตรูกันนะครับเป็นคู่ศัตรูแบบเลือดตกยางออกนะเป็นคู่อุบัติเหตุนะครับสามารถจะเกิดอุบัติเหตุได้ในหลายรูปแบบของมีคมนะครับเรื่องของความร้อนพวกนี้ก็เป็นไปได้นะฮะ เมื่อดาวประจำตัวของคุณย้ายเข้าภพพันธุพร้อมกับดาวมรณะและก็ดาวเกตไปอยู่อริเนี่ย ยิ่งต้องระวังด้วยนะครับอาการเจ็บป่วยที่เกิดจากเรื่องของการแพ้อากาศนะหรือโรคที่เกี่ยวกับโรคทางพันธุกรรมนะครับฝุ่นละอองภายในที่อยู่อาศัยพวกนี้เป็นไปได้นะ คุณอาจจะมีอาการภูมิแพ้กำเริบแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังมากๆก็คือต้องดูแลสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านเป็นพิเศษนะครับในช่วงเดือนนี้นะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่ได้บอกว่าอังคารอาทิตย์เนี่ยเป็นคู่เลือดตกยางออกนะครับระวังอุบัติเหตุครับระวังเรื่องของการ เดินสะดุดล้มหรือแม้กระทั่งแบบขับรถชนอะไรพวกนี้นะครับต้องมีสตินะครับแล้วก็ถ้าเกิดอะไรที่แบบเอ๊ะจะไปดีไม่ไปดีเนี่ยช่วงเวลานี้เนี่ยขอให้ไม่ไปไว้ก่อนนะครับอย่าเสี่ยงนะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ แล้วก็การที่อังคารก็อยู่กับพุธด้วยเนี่ยค่อนข้างมีความเสี่ยงในเรื่องของการ เรียกว่าขัดแย้ง มีวิวาทะนะครับมีการขัดแย้งทางคำพูดได้ต้องคอยระวังคำพูดคำจาให้ดีๆนะครับอย่าให้มันเกิดการกระทบกระทั่งนะฮะถ้าอะไรที่ดูแล้วมันจะทำให้เกิดการทะเลาะขัดแย้งได้เนี่ยเราก็ควรจะเลี่ยงหรืออาจจะปิดวาจาไม่พูดไปบ้างก็ได้นะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องโชคลาภครับ เรียกว่าเนื่องจากดาวมารวมกันอยู่ในภพพันธุเยอะๆแล้วก็ดาวราหูก็เป็นเกษตรอยู่ในภพปุตตะเนี่ยนะครับเรียกว่า โชคลาภเนี่ยมีเกณฑ์เป็นมีโชคลาภเป็นอย่างสูงเลยนะครับราหูเป็นเกษตรอยู่ในภพปุตตะบ้านตัวเองแล้วก็ดาวอาทิตย์นะครับดาวเจ้าเรือนลาภะมาเข้าพันธุด้วยเนี่ย ถ้าคุณอยากจะได้ตัวเลขอะไรสักอย่างหนึ่งขอให้ลองไปดูเกี่ยวกับเลขที่บ้านนะครับหรือว่าเลขที่เกี่ยวกับบ้านนะครับอาจจะเป็นเลขทะเบียนรถหรือได้ เลขที่มาจากลูกหลานก็ได้นะครับลูกหลานบริวารปุตตะเป็นไปได้นะครับ ช่วงเวลานี้เนี่ยคุณจะมีความเรียกว่ามีจิต ที่สังหรณ์ได้นะจิตสัมผัสได้นะมีความน่าสนใจมากๆนะครับดาวเกตตกอริตรงนี้ ส่วนสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือเรื่องของอังคารมหาอุดตรงนี้แหละที่จะให้คุณในเรื่องการเงินแต่ก็จะทำให้ธาตุไฟในบ้านค่อนข้างจะแรงนะครับ ระวังการมีปากเสียงเนี่ยกับคนในครอบครัวนะครับแล้วก็ เรื่องผลประโยชน์กับหุ้นส่วนนะครับนอกจากนั้นเนี่ยดาวเสาร์ที่อยู่ในภพอริเนี่ยก็จะอาจจะทำให้คุณมีเกณฑ์ที่อยากจะซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือลงทุนซึ่งก็จะเป็นภาระหนี้สินผูกพัน ในระยะยาวพอสมควรนะครับ และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของดาวพฤหัสที่ยังเดินถอยหลังตรงนี้สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ว่าจะได้อาจจะต้องรอคอยอีกสักหน่อยนะครับรอจังหวะอีกสักนิดแต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่ได้นะครับมันแปลว่าได้แหละแต่ว่าอาจจะแบบล่าช้าไปสักหน่อยนะครับ ส่วนแนวทางในการแก้แล้วก็เสริมดวงชะตาเนี่ย ในช่องเราจะไม่แนะนำเป็นสายมูนะครับช่องเราจะแนะนำในเรื่องของการปรับพลังงานชีวิตให้เข้ากับดวงดาวนะครับ เมื่อดาวในภพพันธุมันเยอะความวุ่นวายในบ้านค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณควรจะทำก็คือจัดบ้านใหม่ครับของอะไรที่ไม่ได้ใช้ก็ควรจะโละทิ้งนะครับยกให้คนอื่นไปหรือทิ้งไปเลยก็ได้นะครับเพื่อให้พลังงานภายในบ้านเนี่ยมันค่อนข้างจะเรียกว่าสงบนิ่งหน่อยนะทำให้เรื่องในบ้านค่อนข้างจะไม่วุ่นวายมากเกินไปนะครับเป็นการรับพลังของดาวต่างๆที่เข้ามาในบ้านนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องปรึกษาหารือเรื่องการสร้างความมั่นคงกับคนในครอบครัวกับคู่ชีวิตนะครับทำให้เรื่องของชีวิตมีความมั่นคงมากขึ้นในระยะยาวนะก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีครับ สำหรับในเดือนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเหนื่อยแหละนะครับแต่เป็นการเหนื่อยเพื่อสร้างความมั่นคงในอนาคตนะครับทุกอย่างที่คุณทำในเดือนนี้ก็จะส่งผลถึงรากฐานชีวิตได้ในอีกหลายปีข้างหน้านะครับขอให้ใช้ดาวอังคารมหาอุดตรงนี้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับในการขับเคลื่อนงานขับเคลื่อนเงินขับเคลื่อนครอบครัวให้อยู่ในจุดที่สร้างความมั่นคงให้แก่ตัวเองและครอบครัวนะครับ ก่อนจะจากกันไปขอปิดท้ายด้วยคำคมนะครับ คำคมนี้กล่าวว่าบ้านถูกสร้างขึ้นมาด้วยอิฐและคาน แต่บ้านที่แท้จริงจะถูกสร้างขึ้นด้วยความหวังและความฝันครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์7ของเราด้วยนะครับ นอกจากนี้หากต้องการสนับสนุนช่องของเราคุณสามารถกดปุ่มขอบคุณและเลือกอุดหนุนสินค้าต่างๆที่อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ